คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ ไบโอเทค ซึ่งผมกำลังจะได้ไปเยี่ยมชมสุดยอดของห้องทดลองระดับชาติ ต้นกำเนิดของนวัตกรรมมหัศจรรย์ KEEEN กันแล้วล่ะครับ ที่นี่ผมจะมีโอกาสได้พบกับผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับ
อันนี้ผมขอแนะนำให้รู้จักนะครับดรสมเกียรติ
ครับ
ครับผมโอ้
คุณก้องนะครับ
ดร
สวัสดี
ที่เป็น
สมเกียรติสวัสดี
ครับคุณก้อง
รองอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับ
ที่ครับครับผม
ครับ วันนี้ขออนุญาตพารายการมาที่ห้องแลบของดรเลยนะครับ
ครับ
ไม่ทราบดรทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อพอดีกำลังดูเชื้อจุลินทรีย์ตัวหนึ่งนะฮะที่เอ่อมันมันสามารถย่อยสลายน้ำมันได้
ครับ ไม่ทราบว่าจุดเริ่มต้นของการคิดแนวคิดดรร่วมพัฒนากันอย่างไรบ้างครับ
คุณวสันต์เนี่ยมาด้วยโจทย์ที่ชัดเจนมากว่าเขาต้องการผลิตภัณฑ์ทางการค้าด้วย
ครับ
ที่ที่สามารถที่ที่เป็นจุลินทรีย์และสามารถย่อยสลายน้ำมันได้คือสวทชเองก็มีหน้าที่สนับสนุนเอกชนอยู่แล้วเราก็สนับสนุนในงานงานวิจัยซึ่งซึ่งก็เป็นปรัชญาของขององค์กรอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เทคโนโลยีที่สามารถตอบโจทย์ได้อันหนึ่งเนี่ยก็คือเทคโนโลยีชีวภาพนะครับซึ่งเราก็เริ่มต้นคิดจากตรงนี้ละว่าเอ๊ะเทคโนโลยีชีวภาพเราต้องคิดถึงอะไรคิดถึงจุลินทรีย์คิดถึงส่วนประกอบของสารชีวภาพต่างๆซึ่งความมหัศจรรย์ของมันมีหลากหลายมากเราไม่สามารถที่จะคิดค้นเองได้นะครับซึ่งตรงนี้แหละที่ถึงมาทำให้เราเชื่อมกันได้นะครับ
ครับ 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 ในแนวคิดของทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราต้องทำไงต่อไปครับ
ก็สิ่งที่ต้องทำก็คืออันที่หนึ่งคือหาจุลินทรีย์ให้ได้ก่อน
ครับ
หาจุลินทรีย์ที่มีความสามารถพิเศษอันนี้นะฮะปกติจุลินทรีย์มีมากมาย
ครับ
ทีนี้ถ้าจะเอาตัวที่ย่อยน้ำมันน้ำมันปิโตรเลียมได้เราก็ไปหาแหล่งที่ปนเปื้อนน้ำมัน
ครับ
ในกรณีนี้เราก็ไปเอาตัวอย่างน้ำนะฮะที่มีการปนเปื้อนของน้ำมันปิโตรเลียมจากโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่ง
ลงกลั่น
ครับ
ครับผมครับผม
นะฮะเราก็เอามาเข้าห้องแลบผ่านกระบวนการคัดเลือกก็จะได้เชื้อมาอยู่หลายร้อยชนิดนะฮะ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่คัดเลือกอยู่สักพักหนึ่งก็จะเห็นว่าเอ๊ะมีเชื้ออยู่ประมาณสักสิบยี่สิบตัวที่ย่อยน้ำมันได้แล้วแล้วเราก็คัดอีกขั้นหนึ่งจนถึงได้ตัวที่ที่ที่เรียกเราเรียกว่าเก่งนะฮะของเราประมาณสักแปดตัว
ครับ
แปดตัวนี้เราก็เอ่อพบว่ามันมีความสามารถมีลักษณะหน้าตาต่างกันนะฮะแล้วก็มีความสามารถในการย่อยต่างกัน
ครับ ครับ
เราก็เลยเอามาเริ่มต้นของการผลิตนะฮะ
โอ้โห ฟังไอ้เรื่องที่ง่ายๆที่คุณวสันต์กับดรพูดเนี่ย มันช่างเป็นเรื่องที่ยากสำหรับ
ครับผม
ชาวบ้านอย่างผมจริงๆครับ
ครับผม
จริงๆแล้วไม่ง่าย
ครับผมคือผมขออนุญาตเรียนเรียนเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับในขั้นตอนการที่เราไปเก็บตัวอย่างเนี่ยนะครับความยากของมันอีกอันหนึ่งก็คือว่าโจทย์ของเราเนี่ยน้ำมันในอุตสาหกรรมมีหลากหลายมากมีหลากหลายโมเลกุลมีหลากหลายชนิดนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาคัดเลือกแล้วล่ะว่ากลุ่มไหนจุลินทรีย์สายพันธุ์ไหนที่สามารถจะย่อยโมเลกุลตัวนั้นได้และบางจุลินทรีย์อาจจะย่อยเก่งตัวโมเลกุลน้ำมันชนิดนั้นได้โมเลกุลหนึ่งอาจจะไม่เก่งเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ว่าเราจะต้องมีการคัดเลือกสาย
ไม่ง่ายใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะ ครับ ครับ
มีหลายตัว
พันธุ์แล้วก็ทำให้มีหลายตัวนี่นี่คือประเด็นนะครับ
ครับ ครับหาจุลินทรีย์ที่ว่าใช้เวลานานไหมครับ
เอ่อในขั้นตอนตอนนั้นที่เราทำกันเนี่ยนะฮะประมาณสักหกเดือน
ฮะ
เฉพาะเฉพาะหานะฮะหาหกเดือนเนี่ยแล้วก็ดูว่ามันคืออะไรที่สำคัญคือมันต้องไม่ไม่ไม่ก่อให้เกิดโรคด้วย
ดังนั้น หก เดือนพบแล้วว่าสุดยอด แปด กลุ่มสายพันธุ์ที่ว่าจะสามารถย่อยสลายน้ำมันได้แล้ว ทำยังไงต่อครับ
ถ้ามีแค่แค่เชื้อไม่กี่ตัวเนี่ยแล้วทำใช้เองในห้องแลบเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้เรื่องจากเราต้องผลิตเป็นพันๆลิตรเป็นหมื่นๆลิตร เพื่อที่จะให้
ครับ
support ให้บริษัทไทยกิมได้ทำให้เขาสามารถจะสร้างโรงงานผลิตได้ เราจำเป็นต้องเลี้ยงให้เชื้อได้จำนวนมาก ซึ่งถ้าเราจะเลี้ยงด้วยเชื้อจำนวนมากเราต้องมีเชื้อที่เลี้ยงเชื้อนะฮะเราเรียกว่า biofermenter
อ๋อเพราะมันต้องเสถียรด้วยเพราะมันจะเป็นเชิงพาณิชย์เราต้องเสถียรด้วย
ฮะ ฮะ
จะต้องมีวิธีเลี้ยง
แล้วก็ วิธีเลี้ยงด้วยดรช่วยพาไปดูเครื่อง
อ่า
bioreactor หน่อยได้ไหมครับ
ครับผมเชิญทางนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปครับผม
ครับ ครับ
นี่นะฮะเป็นเครื่องครับผมเครื่อง bioreactor หน้าที่มันคือผลิตเชื้อจุลินทรีย์ให้มากให้ให้มีจำนวนมากขึ้นแทนที่จะมีแค่ตัวสองตัว
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นพันพันล้านตัวนะฮะเพิ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้น
ครับ
ซึ่งสามารถจะเอาไปผสมกับ ส่วนประกอบอื่นๆเครื่องเครื่องตัวนี้ก็ มีฟังก์ชันหลายอย่างอันที่หนึ่งคือ อาหารที่ใช้นะฮะมีอาหารที่ใช้ซึ่งอาหารที่ใช้เนี่ยเนื่องจากเรามีเชื้อแปดตัวนะครับ
ครับ
เราก็ต้องมีอาหารแปด แปดสูตรสำหรับเชื้อแปดตัว
ครับ พี่วสันต์เวลาเวลาพอไปทำเป็นโรงงานแล้วเนี่ยก็ต้องมีเครื่องอันนี้จะเป็นอันใหญ่ๆอย่างนี้แหละ
ครับสเกลก็เป็น up scale เป็นระดับอุตสาหกรรมใหญ่ขึ้นนะครับนอกเหนือจากการคัดเลือกอาหารที่เหมาะสมในแต่ละสายพันธุ์แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องเอ่อให้ความใส่ใจก็คือการปนเปื้อนจากเชื้อภายนอก
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผลิตออกมาแล้วเนี่ยหลังจากเรามีเรามี
ครับ
คิว ซี ตรวจสอบเนี่ยมีเชื้อปนเปื้อนอื่นซึ่งไม่ใช่ที่เราต้องการเนี่ยนะครับก็คือทั้งล็อตหรือว่า
ครับ
batch นั้นเนี่ยก็ต้อง reject ไป
นั่นหมายความว่าหลังจาก หก เดือนเนี่ยที่เราค้นพบแล้วว่านี่คือกลุ่มสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในการย่อยสลายน้ำมันเนี่ยสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อก็คือผลิตให้ได้ความเสถียร
ครับซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูธนาคารของจุลินทรีย์และมีธนาคารเก็บที่ดีด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
นี่คือเจ้าตู้แช่ที่ว่า
อันนี้เป็นตู้เย็นนะฮะลบแปดสิบองศาเซลเซียสนะครับผม
ครับ
สำหรับที่จะเก็บเชื้อเชื้อบริสุทธิ์ของเรานะฮะ
หมายถึงต้องเก็บด้วยอุณหภูมิเย็นขนาดนี้ครับ
อันนี้เอาไม่ให้ไม่ให้มันเปลี่ยนสภาพฮะคือถ้าเก็บที่ที่ข้างนอกมันก็จะโตไปเรื่อยๆแล้วมันตายนะฮะแต่อย่างนี้มันจะไม่มันจะรักษาสภาพไว้รักษาสภาพเซลล์เอาไว้นะฮะ
อ๋อ ครับ นี่ก็คือ คุณประโยชน์อย่างหนึ่งของการร่วมมือกับสวทช ก็คือเราจะได้เข้าถึงเทคโนโลยี
ต้องครับ
ซึ่ง
แต่ละกระบวนการ
บุคลากรทั่วไปอาจจะเข้าถึงไม่ได้
แต่ละกระบวนการนี่สำคัญมาก
สำคัญมาก
ครับ
ขอลองเปิดให้ดูเป็นขวัญตากับชาว
นะฮะ
เอส เอ็ม อี นะครับ
เดี๋ยวลองลองดูฮะ โอเค นะฮะอันนี้ก็คือเชื้อที่เราเก็บเอาไว้
อ๋อ ก็จะเป็นชื่อสูตรชื่อสูตรแต่ละอันใช่ไหมครับ
นะฮะก็จะเป็น หนึ่งสายพันธุ์นะฮะ แล้วก็ สองอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เก็บไว้ทั้งหมด
มันก็แข็งเลยครับดร
ถูกต้องครับต้องเก็บรักษาสภาพไว้พอพอเราจะเอาใช้งานเนี่ยเราก็เอาออกมานะฮะแล้วก็เออเราก็จะเผาลูกแดงๆเลย
ครับ
ร้อนๆแล้วปล่อยมันเย็นลงเพื่อเพื่อฆ่าเชื้อที่มีกับข้างนอกก่อนแล้วก็จุ๊บจิ้มลงไปแล้วก็เอาไปใส่อาหารเหลว
ครับ ครับ
เชื้อที่ที่เห็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโคโลนีที่ที่เป็น ก็จะขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยที่ที่ให้คุณเห็นหลังจากอย่างนี้ปุ๊บเราก็เอาไอ้ตัวเดียวนี่แหละลงไปในอาหารเลี้ยงเชื้อแล้วก็ไปเพิ่มในเอ่อ
ครับ ครับ
bioreactor ที่เราโชว์เมื่อสักครู่นี้
ครับ
ครับ
นะฮะแปดตัวเราก็ทำอย่างนี้แปดครั้ง
ครับครับ
ครับนะครับแต่ว่าขั้นตอนต่อไปก็สำคัญอีก
ครับ
นะครับก็คือเราจะต้องไปการแยกซึ่งก็จะต้องมีมีห้องนะครับมีเครื่องมือในการแยกที่จะไม่ให้ปนเปื้อนจากเชื้อภายนอก
ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณก้องไป
อ๋อ นี่เป็นเหมือนหาสูตร หา recipe หาโน้ตฮาวหลังจากนั้นเราก็เอากระบวนการนี้ไปตั้งไปทั้งหมดในหมดเนี่ยจะไปถูกใส่ไว้ในโรงงาน
ครับ ครับ
ของไฮกิม
ต้องครับ
อืม
เดี๋ยวจะไปดูห้องที่มีตู้สำหรับเกลี่ยเชื้อเป็นเอ่อเขาเรียกว่า laminar flow นะครับที่ทำให้เอ่อปราศจากเชื้อนะครับผม
ครับ ครับ
ไม่มีการปนเปื้อนจากเชื้อภายนอกเชิญเลยครับ
ครับ ดรครับ ไม่ทราบว่าห้องนี้คือห้องอะไรครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะพามานะฮะที่ตู้ปลอดเชื้อนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าจะเรียกภาษาอังกฤษก็ biological safety cabinet
ครับ
ตู้นี้ตู้นี้มีความสำคัญทำให้ไม่ให้เชื้อจากภายนอก
ครับ
เข้าไปปนเปื้อนเชื้อของเรา
ครับ
ถ้าเราเอาไอเพจเชื้อเนี่ยนะฮะออกมาทำทำการ แยกเชื้อข้างนอกหรือจะเพิ่มจำนวนข้างนอกเนี่ย
ครับ
ก็จะปนเปื้อนจากเชื้อ
ฮะ
ข้างนอกได้นะฮะเชื้อจากที่เราไม่ต้องการนะฮะเพราะฉะนั้นในตู้นี้นี่ก็จะมีเชื้อของเรา
ครับ
ตัวเดียวที่จะขึ้นในอาหารเลี้ยงเชื้อที่เราจะเลี้ยงต่อไป
ครับ อ๋อ
ซึ่งในกระบวนการเราก็ต้องทำแบบนี้แปดครั้ง
ครับ
นะฮะก็ถึงจะได้เชื้อแปดตัวเพื่อจะเอาไปผสมสู่ผลิตภัณฑ์ของ
อ๋อ
ครับ
ของKEEENเขา
นี่ก็ความยากอีกกระบวนการหนึ่งนะครับซึ่งจะต้อง
ครับ
พิถีพิถันในเรื่องขั้นตอนนะฮะอย่าง
ครับ
คุณฟ้าเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับจบปริญญาตรีปริญญาโททางด้านไบโอเทคโนโลยีโดยเฉพาะ
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับว่าเรา
ครับ
คัดเฟ้นนะครับในสวทชเราเรามีหน่วยงานที่จะคัดเฟ้นบุคลากรที่ดี
ครับ
นะครับได้มาตรฐานมีความเชี่ยวชาญในงานนั้นๆ
เรียกว่าเป็น
ครับ
นะครับ
ผู้ชำนาญชำนาญการเฉพาะทางเลย
ถูกต้องครับ
ครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วไฮกิมจริงๆแล้วใช้สำหรับเคสเนี่ยสามปี ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เจอสวทชเนี่ยอาจจะใช้สักประมาณ
ผมผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ปีด้วยซ้ำซึ่งตอนนั้นเทคโนโลยีอาจจะตรงนี้อาจจะเก่าไปละ
อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ฮะ
เป็นขั้นตอนที่ข้อคิดที่ผมได้มาในวันนี้ที่จะฝากกับ เอส พี ก็คือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถได้มาได้โดยง่าย มันมีขั้นตอนวิธีการทำแล้วมันเป็นสิ่งที่เราเข้าถึงไม่ได้ง่ายๆจริงๆครับผม
คือหลังจากกระบวนการนี้ไปเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เรามีการ เพิ่มจำนวนหรือว่าผลิตออกมาในแบบใหญ่ๆอย่างที่บอกนะครับ ยังไม่ใช่พอแค่นี้นะครับมันจะต้องมีขั้นตอนของการเขาเรียกว่า
อ่ายังครับ
formulation การปรับปรุงสูตรอีก
ครับ
สูตรผสมที่หนึ่งสูตรผสมที่สองสูตรผสมที่สามจนกระทั่งสูตรผสมที่สิบซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะตอบโจทย์อุตสาหกรรมได้หลากหลาย
อ๋อ ดรครับ ถ้าเอสเอ็ม
ครับผม
อี ที่ดูรายการนี้อยู่อยากจะติดปีกบ้าง อยากจะเข้าข่ายที่จะมาที่สวทชบ้าง ต้องทำอย่างไร ต้องมีแนวทางเช่นไรถึงจะเพียงพอการร่วมงานกับสวทชครับ
เอ่ออันที่หนึ่งผมว่าหาไอเดียเจ๋งๆก่อน
ครับ
ถ้าได้ไอเดียเจ๋งๆปุ๊บมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ครับ
หลังจากนั้นเดินเข้ามาเดินเข้ามาหาผู้เชี่ยวชาญแต่ละท่าน
ครับ
แล้วก็มันก็จะมี step ขั้นตอนของมันแล้วก็ไม่ยากไม่ยากฮะไม่ยากแต่อันที่หนึ่งอันหนึ่งที่ต้องต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าต้องอดทนฮะ
ครับ
เพราะว่าบางท่านเนี่ยบอกว่าเอ้ยจะเอาทันทีจะเอาเดี๋ยวนี้ซึ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้
สำหรับทาง KBank ล่ะครับ ถ้าอยากจะให้กำลังใจ เอส เอ็ม อี ที่ดูรายการนี้อยู่ อย่าท้อถอยหรือเข้ามาปรึกษาอะไรกับทาง KBank ได้บ้าง
คือก่อนอื่นเนี่ยในนาม KBank นะต้องบอกว่ามีความภาคภูมิใจนะครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทไฮกิมโดยเฉพาะคุณวสันต์นะครับซึ่งมีแนวคิดต้องบอกว่าซึ่งเป็นนวัตกรรม
ครับ
นะครับนวัตกรรมเนี่ยไม่ใช่นวัตกรรมธรรมดานะเพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่ง KBank เองนะก็พร้อมจะเดินเคียงข้างในเรื่องของการจัดการทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านสินเชื่อนะครับพร้อมที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนคู่กันไป KBank เราตอนนี้นะฮะมีศูนย์ เอส เอ็ม อี อยู่ทั่วประเทศนะครับกระจายอยู่ทุกสาขาที่มีอยู่งั้นผู้ประกอบการเนี่ยหากมีความคิดในเชิงนวัตกรรม
ครับ
หรือยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นนวัตกรรมไหมเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปปรึกษานะครับที่ศูนย์ เอส เอ็ม อี เราทั่วประเทศได้งั้น KBank ก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาและให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าในในเรื่องของ
ครับ
concept ที่เราทราบอยู่ว่าเร็วยาวเยอะครับของ
ครับ
KBank เองของ KBank เองอันนี้เราพร้อมให้การสนับสนุนผู้ประกอบผู้ประกอบการทุกท่าน
ครับ ครับสำหรับเอส
นะครับทุกท่าน
เอ็ม อี ทั่วไทยจริงๆ งั้นต้องขอขอบคุณดรมากๆนะครับที่พารายการของเรามาเยี่ยมชมถึงห้องแลบ
ครับผม
ทราบว่าโอกาสที่จะเข้ามาเนี่ยยากมากๆเลยครับ ขอบคุณดรนะครับ
ยินดีครับผม
ครับ แล้วขอขอบคุณพี่สมพรมากๆเลยนะครับ ที่พาผมมาแนะนำรู้จักกับไฮกิมให้รู้จัก
ครับ
มากขึ้นสำหรับ เอส เอ็ม อี เนี่ยดูแล้วจะได้ร่วมติดปีกพร้อมกับรายการเรา ขอบคุณพี่มากๆครับ
ยินดีครับขอบคุณ
หลังจากได้ชมห้องแลบแล้ว ก็อดที่จะทึ่งกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสามารถของคนไทยไม่ได้ครับ ช่วงต่อไปคุณวสันต์จะเปิดเผยถึงที่มาของสุดยอดไอเดียและแรงบันดาลใจ พร้อมทั้งการต่อยอดทางธุรกิจของนวัตกรรมมหัศจรรย์นี้ห้ามพลาด